หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า สิบหก และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online สาม ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด เอ็ม อี แซด เพื่อรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online สาม part ที่ สามสิบสาม แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ อารมณ์ดีเป็นพิเศษครับ เพราะว่าบาร์เซโลนาครับเพิ่งถล่มคู่แข่งอย่างเลอัลโซเซดาดไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์แบบนี้ อารมณ์ดีมากๆนะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปตามสัญญาเร็วหน่อยนะครับ เนื่องจากอารมณ์ดีนะครับ สัญญาไว้ part ที่ สามสิบสอง นะครับว่าจะมาเปิดแพ็คคัดนักเตะ สามสิบ คนปีพิเศษนะครับ โอเคครับ อย่าเสียเวลาเลยครับ เราไปดูไอเทมกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ นี่เลยครับ แพ็คคัดนักเตะ สามสิบ คนปีพิเศษนะครับ ซึ่งรูปมันก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ not found <laughs> ผมรอรูปมันขึ้นอยู่นะ แต่ว่ารอจนดึกแล้วมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยเอาไว้อย่างน้อยบาร์ซ่าชนะแล้วก็ทำคลิปเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็แพ็คคัดนักเตะปีพิเศษ top สามสิบ นะครับ ข้างในจะประกอบไปด้วย สองพันสิบสี่ บอลโลนะครับ สองชิ้นครับ สองพันแปด ยูโร สองชิ้น สิบ ยู ซี แอล สองชิ้นครับ สิบสี่ สองชิ้น แล้วก็ Best Player นะครับ Best Player เนี่ยรวมปี สิบ ยู ซี แอล ด้วยนะครับ สองชิ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วย แพ็คคัดนักเตะ สามสิบ คนปี สองพันสิบเอ็ด สอา สองชิ้นครับ มูลค่า สี่หมื่นเจ็ดพัน cash นะครับ ลุยเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน cash ต้องได้ประมาณ สามสิบห้า เอ็ม นะครับ สามสิบห้า เอ็ม โดยประมาณนะครับ โอเคครับ ประเดิมด้วย สองพันสิบสี่ ก่อนละกันนะครับ มาครับ สองพันสิบสี่ เลโอเนลเมสซี่ครับ เพิ่งกดไปหนึ่งประตูครับ เนมาสองประตู โซเลสหนึ่งประตูครับ ขอสามตัวนี้ครับ เอ็ม เอส เอ็น มาครับใบแรกครับ กดครับ มาครับ แฮร์รี่เคนนะครับ โอ้โห แฮร์รี่เคน ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น อี พี เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ใบที่สองครับ กดเลยครับ มาครับ สามล้านสี่แสนครับ ปอป็อกบ้าครับ ปอป็อกบ้า สามล้านสี่แสนครับ โอ้โห แสงใบแรกมาแล้วนะครับ โอเคครับต่อไปครับปี สองพันสิบเอ็ด ละกันนะครับโอเค สองพันสิบเอ็ด ก็แน่นอนครับต้องเป็นซาลาตันอิบราฮิโมวิชตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าเซอร์กิโอรามอสนี่ราคาค่อนข้างต่างชั้นกันราวฟ้ากับเหวนะครับ โอเคครับก็มุ่งเป้าไปที่อิบราฮิโมวิชตัวเดียวนะครับ สี่สิบสาม เอ็ม โอเค มาครับ สองพันสิบเอ็ด ใบแรก กดครับ ซาบี้เอนันเดสนะครับตอนนี้ย้ายไปอยู่กับอัลซานแล้วนะครับโอ้โห คิดถึงนายว่ะซาบี้ โอเคครับใบที่สองครับกดเลยครับ มาครับเฟนันโดตอเลสครับ มึงมาปีนี้แล้วมึงมาปียูโรสองพันแปดด้วยนะครับ โอเคครับก็ สองพันสิบเอ็ดนะครับก็ได้ตอเลสมาแค่ตัวเดียวนะครับโอเค ต่อไปครับบอลโลกสองพันสิบสี่ครับมาครับ บอลโลกก็ต้องเป็นปอป็อกบ้านะครับคริสเตียโนโรนัลโด โทมัสมุลเลอร์ยายาตูเล่เมสซี่ฮุมเมลได้หมดครับพวกนี้แหละครับเอาแบบ top สิบแล้วกันนะโอเค มาครับใบแรกครับบอลโลก ขอ top สิบนะขอแสงทองแล้วกันเอางี้ดีกว่าโอเคครับขอแสงทองครับ มาครับใบแรกครับบอลโลกกดเลยครับ มาครับแดนี่อาเวสครับ อาเวสไม่อยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย อ่าเดนี่อาเวสประมาณกลางๆนะครับอาเวสเพิ่ง assist ไปสองลูกนะครับแมตช์ที่ผ่านมานะครับมาเลยนะฮะ โอเคครับต่อไปขอเมสซี่แล้วกันนะแสงทองโอเคมาครับใบที่สองคนเลยครับ มาเลยมาทีมเต็มครับแต่แสงทองเลยก็เป็นลีโอเนลเมสซี่ครับโอ้โห ลีโอเนลเมสซี่จริงๆด้วยครับแหม แสงทองครับขอแสงทองแล้วเป็นคือขอแสงทองแล้วขอเมสซี่ก็ได้ตามสมคำปรารถนาเลยนะครับลีโอเนลเมสซี่ครับซัดไปหนึ่งประตูนะครับแมตช์ที่ผ่านมานะครับโอ้โห เฮ้ยทำไมช่วงนี้มันวาจาสิทธิ์จังวะ ของเมสซี่ได้เมสซี่เลยนะฮะแหม ก็ สิบสี่ เอ็ม ห้าร้อย เค นะครับอ่าบวกกับเดนิเอลเวกก็ประมาณ สาม เอ็ม นะครับโอเค แววมันมาดีแล้วแหละมันน่าจะมันน่าจะไม่เจ๊งแล้วแหละนะแต่ว่า ถ้ามีพวกแบบสามสิบล้านมาก็น่าจะดีกว่านี้นะฮะโอเคครับต่อด้วย สองพันสิบ ยู ซี แอล แล้วกันนะครับอ้าวอ๋อทีมเต็มครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอแลกนักเตะสักครู่หนึ่งก่อนนะ โอเค แลกไปสิบตัวครับอ่ะดอร์ทมุนด์นี่มาโกลอยหรือเปล่า กดครับ ไม่ใช่ ไอ้กูก็หวังว่าเป็นมาโกลอยนะ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่โอเคครับมาเปิดที่เหลือกันดีกว่าครับ สองพันสิบ ยู ซี แอล ครับ แพงสุดก็แน่นอนครับเซอร์กิโอ รามอสนะครับถ้าได้มากูไม่บวกสามนะครับไม่บวกแน่นอนนะฮะขายครับ โอเคครับ เซอร์กิโอ รามอส สองพันสิบ ยู ซี แอล ดิดิเย่ ดร็อกบ้า เมสซี่ก็ได้ไหม โอเคครับ กดเลยครับ มาครับมาริโอโกเมสครับมาริโอโกเมส สิบ เอ็ม ครับโอ้โห ก็ถือว่ายังแสงทองอยู่นะฮะ โอเคครับต่อไปครับไปที่สองคนเลยครับ มาครับอาเวียมาสเคลาโนครับนี่ทำไมได้บาซ่าเยอะจังวะ <laughs> มันคงเห็นผมดีใจที่บาซ่า ที่บาซ่าถล่ม สี่ศูนย์ ก็เลยให้บาซ่ามาเยอะนะฮะ โอเคครับต่อไปครับคันนักเตะยูโรนะครับสามสิบชื่อครับ ก็แน่นอนนะครับว่าต้องเป็นเทพบุตรสุดหล่อนะครับเฟร์นันโดตอเรสนะครับราคาตกมากเลยนะครับช่วงนี้เหลือแค่ประมาณ แปดสิบเก้า เอ็ม เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับมาครับ สองแปดยูโร ขอนับสามแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สามกดเลยครับ โอ้โหมึงกองหน้าคนละเกรด ถ้าถ้าตอเหลเกรด A นี่มึงเกรด double D เลย ไม่ใช่ D ดิมึงเกรด F เลยอะ โอ้กากสัตว์เลยครับเซนเตอร์ครับไอ้เหี้ยประมาณล้านเดียวเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ใบที่สองครับขอตอเลสเท่านั้นครับไม่เคยเปิดได้ตอเลสเลยครับอยากได้มากๆครับ มาครับใบที่สองครับกดเลยครับ เขาเขาบอกว่าโลมาลามหายนะ เมื่อกี้มีแสงนะฮะใบต่อมานี่ไม่มีแสงเลยนะฮะโจโจ้คิเอลินี่นะครับแปดแสนเท่านั้นเองนะครับตอนนี้นักเตะยูโรราคาค่อนข้างตกนะครับค่อนข้างตกมากๆเลยครับแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ Best Player ครับ Best Player ทุกปีรวมปี สองพันสิบ ยู ซี แอล ด้วยนะครับใบแรกครับ ขอวนสักสามครั้งละกันนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แล้วครั้งที่สามกดครับ <laughs> ครับไอหมาปักนะครับเดียโก้คอสตานะครับโคตรเกลียดมันมากเลยครับไอคอสตาเนี่ยเล่นบอลซามนะฮะใครที่เป็นสาวกสิงห์บูก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับไม่ได้ด่าทีมนะครับแต่ว่า เกลียดมันมากครับไม่อยากไม่อยากได้มาเลยนะครับคอสตาเนี่ย อีกตัวหนึ่งขอแบบ เอาสักสิบล้านมาปิดท้ายมาจะได้แบบ <laughs> perfect หน่อยนะ โอเคครับใบสุดท้ายแล้วครับ ถ้าให้ดีนะครับ อ่าจะเป็นอิบราฮิโมวิชครับอยากได้อิบราฮิโมวิชนะ ไม่เคยได้เลยครับ มาครับนับสามครับ สาม สอง หนึ่งกดเลยครับ มาครับ เบอร์บาตอฟนะครับโอ้โห เบอร์บาตอฟครับหนึ่งล้านสี่แสนเท่านั้นเองนะครับโอ้โห เทปหมาบ้านนี่กูปลดโชว์ดีไหมเนี่ยเกลียดครับเกลียดครับโคตรเกลียดเลยครับตัวเนี้ย โอเคครับก็ได้มารวมๆผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับน่าจะคุ้มอยู่ครับ ซาเอ้ยซามูเอลเอโต้ไม่เกี่ยว <laughs> เลียวเนลเมสซี่ครับ สิบสี่จุดสี่ สิบสี่ เอ็ม สี่ร้อย เค นะครับ อ่ามาริโอโกเมสครับก็รวมเป็นประมาณ สิบหก เอ็ม เอ้ยไม่ใช่ดิครับ ยี่สิบหก เอ็ม ครับ ยี่สิบหก เอ็ม มัสเคลาโน่ห้าล้านก็ สามสิบเอ็ด เอ็ม ครับ ป็อกบ้า สามสิบ เท่าไหร่สามเมื่อกี้ สามสิบหก เอ็ม แล้วใช่ไหม สามสิบหก เอ็ม แล้วเอ้ยถูกบอกว่าวะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเมสซี่สิบสี่ล้านโกเมสยี่สิบหก อ่ายี่สิบหกล้านโอเครวมกันเป็นยี่สิบหกล้านมาเคลาโน่ห้าล้านก็ สามสิบเอ็ด เอ็ม เองเออ ป็อกบ้าสามล้านนะครับก็ สามสิบสี่ เอ็ม ครับ ดานิเอลเวสสามล้านก็ประมาณ สามสิบเจ็ด เอ็ม ครับ คอตต้า สามสิบเจ็ด เอ็ม สามสิบเก้า เอ็ม ครับ เฮอร์บาตอฟ สี่สิบ เอ็ม ครับเซนเติร์ก สี่สิบเอ็ด เอ็ม ครับตอเรส สี่สิบสอง เอ็ม สี่สิบสาม เอ็ม ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสาม เอ็ม สี่สิบสี่ เอ็ม นะครับก็ ถือว่าคุ้มไหมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับค่อนข้างโอเคเลยครับอันนี้คือไม่ใช่ว่าผมเปิดได้ดีนะครับแต่ผมบอกว่าแพ็คเนี้ยค่อนข้างโอเคครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่ครับ มันมี top สามสิบมาให้ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกปีมันมีมารุ่นอ่ามันมีมาให้รุ่นห้าปีครับและอีกอีกอันนึงเป็น Best Player นะครับ แล้วประเด็นคือมันมีสองใบด้วยครับไม่ใช่แค่ใบเดียวนะครับมันมีสองใบครับกับราคาเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แคชนี่ถือว่า มันค่อนข้างโอเคนะครับโอกาสเปิดได้แบบเจ๋งๆนี่มีน้อยมากนะครับอย่างผมนี่ดวงไม่ค่อยดีก็ได้แค่ สี่สิบกว่า เอ็ม เอ อาร์ ขนาดผมนี่ดวงไม่ค่อยดียังได้ตั้งสี่สิบกว่า เอ็ม นะครับถ้าคนที่เปิดได้แบบดวงดีอะตอเลสมาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่เป็นร้อย เอ็ม นะครับแพ็คนี้ถือว่าโอเคครับผมว่าโอเคนะครับโอเคเลยครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็สบายสบายนะครับคลิป part ที่สามสิบสามนะครับโอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่แพ็คแพลตินัมครับสวัสดีครับ